แถมแถมแล้วอร่อยอร่อยบายเชฟโรดได้มาแล้วครับ โทรศัพท์ มาแกะพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับแพ็กเกจแพ็กเกจจิ้งมี มีการกระแทกนะครับ สมาร์ทโฟนนะครับเพื่อนๆ เอา แกะไม่สวยหรอก ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีแบตเตอรี่ นี่นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ อืม <coughs> เขาเรียกอะไรล่ะ ยู เอส บี อืม สายชาร์จ ยู เอส บี อืม แล้วก็ ว้าว แถมหูฟังให้ด้วยครับเพื่อนๆ มีหูฟังให้ด้วย มาแกะพร้อมๆกันครับ คิว อาร์ Code ไว้ติดเครื่องนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเขาจะมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สั่งไปสีน้ำเงินตรงปกนะครับเพื่อนๆ ตรงปกนะครับ คู่มือ มาพร้อมไอ้นี่นะครับ อะไรล่ะ นี่ครับ เคส อ่า เขาเรียกอะไร ที่ เคสนะครับ เคส ปอก อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือ เป็นภาษา อังกฤษนะครับเพื่อนแล้วอร่อยยังไม่อ่าน แล้วก็มานี่ครับ เขาเรียกอะไรล่ะ อันนี้ร้อยลอยจะไปให้ให้ที่ร้านเขาทำให้เนาะ นะครับ หน้าจอ ครับเพื่อนๆ กดเลยครับ มีเก็บเงินปลายทาง มีเก็บเงินปลายทาง ค่าฟรีค่าส่ง คลิกเลยตะกร้าเหลืองครับ มีโปรโมชั่นนะครับ มีแฟลชมี flash sale ด้วย คลิกเลยตะกร้าเหลือง คลิกเลยตอนนี้ ก็แกะแกะออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่แบตเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ซิมนะ มีใส่ซิมสองซิมนะครับ มีซิมใส่สองซิมเนี่ย แต่เราจะไม่ใส่ซิม เพราะว่าเราเอามาใช้ทำ เปิดเพลงนะครับเพื่อน เป็นเครื่องเสริมนั่นเอง <coughs> ก็ใส่ เคสเข้าไปครับ ใส่ด้านนี้ก่อนเนาะ เนี่ยตัวนี้ตรงนี้เขาจะมีเวลาเราออกเขาจะมีช่องให้ดันนี้เราก็จะใส่กลับย้อนกลับไปเหมือนเดิมเขาก็จะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะชาร์จแบตไว้เลย นะครับเพื่อนๆชาร์จแบตจะอยู่ข้างบนนะครับเพื่อน ที่ชาร์จจะอยู่ข้างบนมันก้องแก้งก้องแก้งยังไงไม่รู้เครื่อง ดูชาร์จแบตนะครับเพื่อนๆเข้าไหม นี่นะครับเพื่อนๆชาร์จแบต แบตก็จะเข้ามาแบบนี้ เราก็จะชาร์จทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆชาร์จเร็วมากครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแป๊บเดียว นี่นะครับเพื่อน นี่ครับ แป๊บเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะทิ้งเขาไว้นะครับให้เขาเต็มก่อน เดี๋ยวพอชาร์จเต็มแล้วแล้วเราก็จะใส่ที่รองนี้ให้เขานะครับเพื่อนๆ นี่ ใส่ไปเลยก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย ถอดชาร์จเดี๋ยวค่อยชาร์จใหม่ ใส่ไปก่อนนะครับเพื่อน เขาจะแถมอ่า หน้าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กระจกอะ ตรงนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหมเขาจะแถมตัวกระจกมาให้ด้วยเขาเรียกอะไร หน้าจอกระจกอะหน้าจอทัชสกรีนที่เป็นกระจกมาให้เนาะ แล้วก็หูฟัง นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็จะชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ อืม ครับ เริ่มใหม่ ชาร์จไว้ให้เต็มเนาะ